ว่าพื้นน้อง
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องผมไหมอะครับ
เฮ้ยก็
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องกูไปอะครับพี่
มีเรื่องเหรอ
ก็ยังไม่อยากมีเรื่องเท่าไหร่อะครับ
เออเดี๋ยวบ้าข้าวไป
มึงเข้าไปไหนครับ
เดี๋ยวกูข้าวไป
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ฟังกูเลย
เออเดี๋ยวกูบ่าพัวไปเช็คไปเลย
พามาทำไม พามาทำเหี้ยอะไร
เคยบ่าเลยเยอะเลย
ก็กูไม่รู้ว่าใครลักเหนียวไก่น้องกู
อ๋ออ๋อ
ให้น้องกูแรปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมึงค่อยมา
เออเออได้
ดีนะเจ้าแก้วนี้ทองคลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่ารักเหนียวไก่ก็คือแบบว่าคือว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหมเหนียวไก่เนี่ยกูซื้อสามสิบเออกูเดินเข้าเซเว่นออกไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะ กูเดินเข้าในเซเว่นเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหมเขามาดูที่แม่เหนียวไก่หายมึงว่านี่รักว่าคนรักหรือว่าหมาคาบหรือแมวกินคิดดูเองเห็นไหมมันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอสามสิบบาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่นเจ็บแม่ กูเจ็บใจนะที่จริงกูไม่รู้จะอธิบายยังไงฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยนะว่า เจ็บแม่อย่าให้กูรู้นะว่ามึงรักเจ็บแม่ กูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่จำไว้แม่ แล้วกูตั้งใจอุตส่าห์ซื้อมากินนั่งไปไปใจที่บ้านนี่แม่กลับถูกลักดูเหนียวไก่มันยังรักมึงคิดดูเองนะจริงไอ้ห่าเชื่อแต่ไม่จริงดูต้องสองคลิปเดี๋ยวว่านะ มาที่นั่งกินลอยบายใจไปเลยขอให้ไก่พอตายเห็นไหมไม่ได้กินเห็นไหมเหนียวไก่ยังรักคิดดูสุดท้ายก็ยังไม่ยอมไปซื้อยอมมารักเหนียวไก่กูเห็นไหมมาคนไม่เป็นไรตังกูเยอะกูซื้อใหม่ได้ เรียกกูจังนี่ในกระเป๋าให้เป็นปึกใช่ไหมจริง กูอยากอีโม